โอ้โหมันทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็หนักใจอ่ะ
ไพ่เดียวที่ถืออยู่นั้นก็คือภูมิภาคเคิร์ส
พูดง่ายว่าทรัมป์เนี่ยแกค่อนข้างศึกษาเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่ลงลึก
การรวมตัวของสหภาพยุโรปยังไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เลย
สหรัฐเนี่ยจะไปทำอวดเก่งแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย อี ยู เขาก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ ความลงตัวใน สอง มิตินะคะ ก็คือ หนึ่ง เรื่องแร่ธาตุ แล้วก็เรื่องของความต้องการให้เกิดการหยุดยิงในพื้นที่นะคะ สอง เรื่องนี้จะสำเร็จไหมคะ
ถ้ามันเกิดเจรจาแล้วไอ้การเรื่องจะได้แร่ธาตุมาเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องที่สหรัฐต้องไปเบ่งกล้ามให้รัสเซียต้องยุติแน่ๆโดยพื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นของยูเครนหรือแม้กระทั่งรัสเซียสหรัฐก็ยังเชื่อว่ามันจะคุยกันลงตัวตรงนี้ได้รัสเซียเนี่ยถือว่าตอนนี้การชิงพื้นที่ได้เปรียบเนี่ยต้องการมีอธิปไตยเหนือดินแดนสี่แคว้นของยูเครนคาบสมุทรไคร